ผู้ชายเขาวัดกันยังไงว่าผู้หญิงคนไหนฉลาด ฉลาดในที่นี้นะคะ มันไม่ใช่เรื่องของการเรียนหนังสือเก่ง หรือว่าคุณต้องจบด็อกเตอร์ คุณเป็นหมอเป็นคือมีอาชีพที่แบบต้องใช้ความรู้เยอะไม่ใช่ ฉลาดในที่นี้คือแบบมันดู smart ดู cool ดูแบบเป็นผู้หญิงเก่งดังนั้นเนี่ยอยู่ 2 อย่างนะคะ ถ้าคุณอยากให้เขามองว่าคุณเป็นผู้หญิงที่ฉลาดเนี่ยคืออย่างแรกเลยการพูดการจาการพูดการจาเนี่ยมันคือการสื่อสารตัวเองออกไป คุณมีวิธีการพูดที่แบบว่าพอคุยกันแล้วเนี่ยมันแสดงทัศนคติหรือได้แสดงความคิดเห็นนะคะ ข้อเสนอแนะอะไรต่างๆ ที่มันเป็นประโยคที่เขาไม่เคยได้ยินจากไหนมาก่อนเลย มันก็ทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยเธอที่แบบว่าเป็นผู้หญิงที่โคตร cool เลย เขาก็จะมองว่าคุณเนี่ยแตกต่างจากผู้หญิงคนอื่นที่คุย conversation ธรรมดากินอะไรทำอะไรอยู่ไหนนะคะ ดังนั้นเวลาคุยกับผู้ชายโชว์ทัศนคติในการมองโลกของคุณออกมา แต่ต้องเป็นทัศนคติที่บวกด้วยนะ2นะคะก็คือเรื่องของการทำให้เขายิ้มหัวเราะได้นะคะ คนทุกคนเนี่ยชอบให้ชีวิตตัวเองมีสีสันเนาะแต่ถ้ามันจะล้ำไปกว่านั้น ถ้าคุณสามารถที่จะทำให้ผู้ชายคนนั้นเนี่ยเขายิ้มหัวเราะในเรื่องตลกมีมุมตลกมีเขาเรียกว่าเรื่องอะไรที่มันขำๆออกมาบ้างนะคะ แบบนี้เขาก็จะมองว่าในเรื่องของทางด้านอารมณ์การพูดการจานะคะ คุณเป็นผู้หญิงที่เหนือชั้น แล้วก็เป็นคนที่ฉลาดในสายตาเขาค่ะ